สวัสดีจ้า กลับมาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้พี่นิกได้รวบรวมของวิเศษสุดแสนอันตรายที่สามารถทำลายล้างโลกมาทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกัน จะเป็นของวิเศษอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ ของวิเศษชิ้นแรกนั่นก็คือสวิตช์เผด็จการมาจากตอนสวิตช์เผด็จการค่ะ เนื้อเรื่องของซีรีส์ตอนนี้เริ่มต้นมาว่าใจแอนโทโนบิตะที่เป็นต้นเหตุทำให้ทีมเบสบอลแพ้ค่ะ โนบิตะจึงนำเรื่องดังกล่าวกลับไปฟ้องโดราเอมอนอีกเช่นเคย และยังบอกกับโดราเอมอนอีกด้วยว่าถ้าไม่มีใจแอนก็คงจะดี โดราเอมอนจึงนำสวิตช์เผด็จการออกมาให้กับโนบิตะ วิธีใช้เราก็แค่พูดชื่อคนที่เราอยากทำให้หายไป และกดสวิตช์ค่ะ โนบิตะยังคงลังเล เพราะการทำให้ใครสักคนหายไปไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย โนบิตะจึงล้มเลิกความตั้งใจ แล้วออกไปเล่นข้างนอก แต่ก็เจอเข้ากับใจแอนที่กำลังโมโหพอดีค่ะ และพร้อมจะหวดโนบิตะด้วยไม้เบสบอลค่ะทำให้โนบิตะเผลอกดสวิตช์ไป การหายตัวไปของใจแอนไม่ใช่แค่เพียงหายไปเฉยๆค่ะ แต่ใจแอนจะกลายเป็นคนที่ไม่เคยมีตัวตนบนโลกใบนี้ค่ะ หลังจากที่ใจแอนหายไปก็ดูเหมือนว่าซูเนโอะจะกลายเป็นหัวหน้าทีมเบสบอลแทน และซูเนโอะก็คิดจะหวดโนบิตะที่ทำให้ทีมแพ้ เหมือนกับที่ใจแอนกำลังจะทำ ด้วยความตกใจทำให้โนบิตะเผลอกดลบซูเนโอะไปอีกคนต่อมาโนบิตะก็กลับไปนอนกลางวันที่บ้าน ในขณะนั้นเกิดฝันกลางวันถึงทุกคนที่คอยลุมแกล้งเขาค่ะ ทำให้โนบิตะเผลอลบทุกคนบนโลกไป แรกๆก็ดูเหมือนว่าจะดีกับตัวโนบิตะที่ไม่ต้องมีใครรุมรังแก แต่พออยู่ตัวคนเดียวไประยะหนึ่งเขาก็ได้รู้ว่าไม่มีใครสามารถอยู่บนโลกนี้ได้เพียงลำพัง โนบิตะได้แต่นั่งสำนึกผิดก่อนที่โดราเอมอนจะปรากฏตัว และทำทุกอย่างให้เป็นเหมือนเดิม จริงๆแล้วของวิเศษชิ้นนี้มีไว้เพื่อสั่งสอนจอมเผด็จการค่ะ แต่ที่พี่นิกให้ของวิเศษชิ้นนี้เป็นของวิเศษที่สามารถทำลายล้างโลกได้ ก็เพราะว่าการทำให้คนหายไปทั่วทั้งโลก มันก็เท่ากับว่าสามารถทำลายล้างมนุษยชาติได้เลยค่ะ แต่ก็ยังโชคดีนะโนบิตะที่มันสามารถนำคนที่หายไปกลับมาได้ ไม่งั้นโนบิตะของเราได้อยู่คนเดียวไปตลอดชีวิตเลย มาถึงของวิเศษชิ้นที่สองนั่นก็คือระเบิดทำลายล้างโลกค่ะ มาจากโดราเอมอนยุคคลาสสิกตอนหนูกับลูกระเบิด ซีรีส์ตอนนี้เปิดเรื่องขึ้นมาว่าแม่ของโนบิตะดูเหมือนว่ากำลังกลัวบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในบ้านเป็นอย่างมากค่ะทำให้โดราเอมอนและโนบิตะอาสาจะไปจัดการให้ แต่ปรากฏว่าสิ่งสิ่งนั้นมันก็คือหนูค่ะ ใครๆก็รู้ใช่ไหมคะว่าโดราเอมอนของเรากลัวหนูขึ้นสมอง จึงทำให้โดราเอมอนสติแตกนำของวิเศษต่างๆออกมาให้คุณแม่และโนบิตะใช้เป็นอาวุธจัดการหนูค่ะ ในตอนนั้นโดราเอมอนวิ่งไล่กำจัดหนูไปทั่วทั้งบ้าน แต่กลับไม่เจอหนูเลย ยิ่งทำให้โดราเอมอนของเราคลั่งหนักเข้าไปอีก จนหยิบของวิเศษที่น่ากลัวชิ้นหนึ่งออกมาระเบิดทำลายล้างโลกนั่นคือชื่อของมัน แต่ดีที่โนบิตะและคุณแม่เข้ามาหยุดเอาไว้ได้ทัน โดยการอ้างว่าหนูได้หนีออกจากบ้านไปแล้วทำให้โลกพ้นจากระเบิดทำลายล้างโลกค่ะ ไม่คิดเลยนะคะว่าแค่หนูตัวเดียวเกือบทำให้โลกระเบิด ชิ้นต่อมาชิ้นที่สามนั่นก็คือนาฬิกาหยุดเวลาในตอนเวลาเอ๋ยจงขยับเริ่มเรื่องของซีรีส์ตอนนี้มีประมาณว่าโนบิตะถูกคนรอบข้างตำหนิตลอดว่าเป็นคนอึดอัดชอบทำอะไรชักช้าพี่ม่อนของเราจึงนำนาฬิกาหยุดเวลาออกมาให้กับโนบิตะและทำให้โนบิตะนึกอะไรสนุกสนุกออกจึงขอยืมนาฬิกาหยุดเวลาออกไปเล่นข้างนอกค่ะโนบิตะคุงก็เอาไปทำประโยชน์บ้างช่วยแมวที่กำลังโดนหมาไล่บ้างแต่หลักๆเลยก็คือเอาไปแกล้งใจแอนกับซูนิโอค่ะหลังจากนั้นเขาก็กดหยุดเวลาและเดินเล่นไปเรื่อยๆจนกระทั่งโนบิตะเดินไปถึงบ้านชิซุกะแต่พอจะทำให้เวลากลับมาเดินตามปกติโนบิตะก็พบว่านาฬิกาหยุดเวลาพังเป็นที่เรียบร้อยค่ะทำให้โนบิตะต้องอยู่ในโลกที่ทุกสิ่งทุกอย่างหยุดเคลื่อนไหวโนบิตะกลับไปที่บ้านเพื่อที่จะซ่อมนาฬิกาแต่ดูเหมือนว่าเขาจะซ่อมมันไม่ได้โดราเอม่อนที่น่าจะพึ่งพาได้ก็กลับโดนหยุดเวลานิ่งเฉยอยู่กับที่สุดท้ายแล้วโนบิตะตัดสินใจนั่ง time machine ย้อนเวลากลับไปหาโดราเอม่อนก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์โลกหยุดหมุนถือว่าคราวนี้โนบิตะโชคดีไปที่ time machine ยังสามารถใช้งานได้ค่ะนาฬิกาหยุดเวลาถือว่าเป็นอีกหนึ่งของวิเศษที่น่ากลัวหากเกิดกรณีนาฬิกาพังขึ้นมากระทันหันก็จะทำให้เวลาหยุดเดินและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะหยุดนิ่งเกือบจะได้อยู่คนเดียวอีกแล้วไหมล่ะโนบิตะคุง ของวิเศษชิ้นต่อไปชิ้นที่สี่นั้นนั่นก็คือน้ำยาเพิ่มจำนวนค่ะมาจากตอน Bye Bye ซีรีส์ตอนนี้มีเนื้อหาย่อๆว่าโนบิตะต้องการเพิ่มจำนวนขนมเพื่อที่จะกินขนมเยอะๆทำให้โดราเอม่อนนำน้ำยาเพิ่มจำนวนหรือที่โดราเอม่อนเรียกว่า Bye Bye ออกมาให้กับโนบิตะค่ะซึ่งคุณสมบัติของเจ้าน้ำยาตัวนี้สามารถเพิ่มจำนวนขนมได้หนึ่งเท่าตัวภายในห้านาทีค่ะแต่ปรากฏว่าเมื่อโนบิตะใช้น้ำยาเพิ่มจำนวนเข้าไปแล้วเขาไม่สามารถทานขนมได้หมดค่ะและขนมก็ยังเพิ่มเป็นสองเท่าเรื่อยๆทำให้โนบิตะนำขนมที่เหลือไปให้คุณแม่และเพื่อนๆทานต่อค่ะแต่สุดท้ายขนมยังคงเหลืออยู่หนึ่งชิ้นทุกครั้งตัวโนบิตะเองก็ไม่สามารถทานต่อได้ค่ะโนบิตะจึงแอบนำขนมชิ้นสุดท้ายไปทิ้งโดยที่ไม่บอกโดราเอม่อนเมื่อโดราเอม่อนเล่าถึงความน่ากลัวของเจ้าขนมที่สามารถเพิ่มจำนวนขึ้นได้เรื่อยๆว่าสามารถทำให้โลกจมลงไปใต้กองขนมจำนวนมหาศาลได้ทำให้โนบิตะยอมสารภาพออกมาค่ะว่าเขาได้แอบนำขนมที่กินเหลือไปทิ้งจึงทำให้ทั้งโดราเอม่อนและโนบิตะรีบกลับไปยังบ้านโชคอย่างดีที่กลับบ้านมาทันก่อนคุณแม่ของโนบิตะจะถูกกองขนมทับในตอนนั้นโดราเอม่อนตัดสินใจใช้จรวดนำขนมที่เหลือทั้งหมดไปทิ้งยังอวกาศค่ะถือว่าถ้าประมาทในการใช้ก็สามารถทำให้โลกจมอยู่ใต้ทะเลขนมได้เลยค่ะ สำหรับของวิเศษชิ้นสุดท้ายนั่นก็คือเครื่องเปลี่ยนเพชรเป็นจริงค่ะซีรีส์ตอนนี้มีเนื้อหาย่อๆคือเหล่าเพื่อนๆของโนบิตะต่างโอ้อวดถึงความเก่งกาจของพ่อตนเองจนกระทั่งใจแอนบอกกับทุกคนว่าพ่อของเขาคือคนที่เก่งที่สุดเท่านั้นยังไม่พอใจแอนยังดูถูกพ่อของโนบิตะอีกด้วยค่ะด้วยความโมโหโนบิตะจึงโม้ไปว่าพ่อของเขาก็เก่งเหมือนกันเพราะพ่อของเขาฝึกความแข็งแกร่งทุกวันหลังทานอาหารเสร็จค่ะเพื่อนๆทุกคนต่างได้ฟังแบบนี้ก็อยากจะไปดูความแข็งแกร่งของพ่อโนบิตะ ที่บ้าน โนบิตะจึงไปขอร้องโดราเอม่อนให้ช่วย โดราเอม่อนจึงนำเครื่องมือเปลี่ยนเท็จเป็นจริงออกมาให้โนบิตะค่ะ คุณสมบัติของเจ้าของวิเศษชิ้นนี้คือ ไม่ว่าเราจะพูดอะไรสิ่งสิ่งนั้นก็จะกลายเป็นจริงค่ะ เมื่อเพื่อนๆมาถึงบ้านโนบิตะ พ่อของโนบิตะก็สามารถใช้มือเปล่าทุบหินให้แตกกระจายได้แบบง่ายๆ พอเครื่องมือวิเศษของโดราเอม่อนค่ะ ใจแอนยอมไม่ได้จึงรีบกลับไปฟ้องพ่อของเขาว่ามีคนที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าพ่อของเขาค่ะ การประลองกันระหว่างพ่อของใจแอนและพ่อของโนบิตะจึงเกิดขึ้น โดยที่พ่อของโนบิตะไม่ได้เต็มใจค่ะ แต่สุดท้ายพ่อของโนบิตะก็สามารถเอาชนะได้ พอเครื่องเปลี่ยนเท็จเป็นจริง แค่เพียงโนบิตะพูดกับเครื่องนี้บอกว่าพ่อของเขาต้องชนะแน่นอน พ่อของโนบิตะก็สามารถทุ่มพ่อของใจแอนได้อย่างสบายๆค่ะ สุดท้ายโนบิตะได้ใจ โม้เกินไปหน่อย พร้อมกับเผลอพูดไปว่าพ่อของตนยังคอยจัดการกับคนที่ชอบพูดโกหกทำให้โนบิตะโดนพ่อของตนเองชกไปแบบไม่รู้ตัวจนตาเขียวค่ะ ถือได้ว่าเจ้าเครื่องเปลี่ยนเท็จเป็นจริง ถ้าพูดในสิ่งที่เลวร้าย หรือบอกให้โลกล่มสลายก็ทำให้เป็นจริง ถือว่าอันตรายสุดๆ ถ้าเกิดคนที่ใช้มีจุดประสงค์ร้ายค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นการรวบรวมของวิเศษที่สามารถทำลายล้างโลกมาฝากกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องเนาะขอฝากช่องทางการติดตามติดต่อไว้ด้วยนะคะหนึ่งนะคะ สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Melon Melon IG nx.melon ค่ะ และช่องทางที่ สาม นะคะ YouTube Melon ซึ่งเวลา search นะคะ จะต้องพิมพ์ว่า Melon X Nick ตามนี้นะคะ ถึงจะขึ้นเนาะและช่องทางใหม่ล่าสุดนะคะ TikTok nx.melon ค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆน้องๆไปกดติดตามไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า